ผมนายสัตวแพทย์ดรวินัยนะครับ จริงๆ การมาออกงาน VIV Asia ก็เหมือนกับเอาบริษัทคนไทยเนี่ยมาเปิดสู่ตลาดโลกนะครับ จริงๆ ก็ผมได้พูดกับหลายท่านว่าจริงๆเนี่ยต่อไปอยากให้ที่เนี่ยมีไทย pavilion เพราะว่าผมว่าอยากจะให้ว่าไหนๆทาง VIV Asia ก็มาจัดงานที่นี่ มันควรจะประกาศให้โลกรู้ว่าเมืองไทยเราก็มีสินค้านวัตกรรมนะครับ อย่างในเครือ VSC Group เนี่ยเราก็เคยได้รับรางวัลแห่งชาติมาแล้วถึง 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกก็ในเรื่องของการทำพวกโปรไบโอติกจุลินทรีย์เกี่ยวกับทาง fermentation ครั้งที่ 2 ล่าสุดเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเราก็นวัตกรรมแห่งชาตินะครับรางวัลที่ 1 ทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้าน New Technology ของ Nano Encapsulation Technology ซึ่งผมว่าตอนนี้เราก็พัฒนาไปสู่ทั้งทางด้านในคนเครื่องสำอางอาหารเสริมทั้งในสัตว์และสัตว์เลี้ยง อย่างที่เราเอานวัตกรรมของเราเนี่ยของคนไทยมาสู่ตลาดโลกเนี่ยในงานนี้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเรางานสัตว์เล็กเนี่ยมีคนมาสนใจมาก อยากจะสนใจเป็นตัวแทนสัตว์เล็กเรานะครับ เรามีสาร phytogenic ซึ่งมาทดแทนเรื่องการใช้ยา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทั่วโลกการรณรงค์ให้มีการใช้ยาสารเคมีลดลง เขาก็อยากได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ นี่ก็คือเป็น new technology ของ phytogenic เราใช้วิธี extract ก็คือสารสกัดจากพืชมา extract มาสกัดเอาให้ทำให้บริสุทธิ์ แล้วมาใช้ระดับทำนาโน แล้วก็ encapsulation เราใช้เทคโนโลยีของคนเลยเพราะปกติทุกวันนี้เราทำเครื่องสำหรับใช้ในเครื่องสำอางกับอาหารเสริมในคนและในสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วนะครับ แล้วเรายังมีความแข็งแกร่งในการผลิตถั่วหมักที่ใช้ในโรงงานอาหารเสริมไอโรงงานอาหารสัตว์นะครับ แล้วก็มีพวกแร่ธาตุอินทรีย์ที่เป็นออร์แกนิกทั้ง chelate กับ proteinate อันนี้เราก็มียอดขายสูงมากนะครับ แล้วก็ทางด้านโปรไบโอติกเอนไซม์แล้วก็ทางด้านสัตว์น้ำจริงๆ อยากบอกว่าบริษัทปีเราเนี่ย70%คือส่งออกนอก ที่เราตั้งใจอย่างนี้ เพราะเราอยากให้บริษัทเป็นคนไทยเนี่ยนะครับว่าเราเป็นบริษัทไทยที่สามารถส่งออก แล้วก็ไปทำเงินตราเข้าสู่ต่างประเทศ แทนที่เราจะเป็นบริษัทนำเข้า ผมก็อยากให้เราเป็นบริษัทที่เล็กๆนะครับไม่จะเป็นบริษัทไม่ใหญ่ มีโอกาสที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยในการที่จะไปทำให้สินค้าไทยเนี่ยออกสู่ตลาดโลกนำเงินตราเข้าสู่ต่างประเทศแทนที่เราจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศอย่างเดียว นี่คือความคาดหวังของงานนี้ที่ว่าเราคงจะมีโอกาสได้ ลูกค้าต่างประเทศมากขึ้นนะครับแล้วก็ภูมิใจที่จะบอกทุกคนที่มาในงานนี้ว่าชาวต่างชาติว่านี่คือบูธของคนไทยเวลาผมพูดกับเขาก่อนเดี๋ยวผมจะบอกเลยนี่คือบูธของคนไทย ให้เขารู้เลยว่าในบูธคนไทย ถ้าคุณสนใจก็มาซื้อขายกับเรา แต่ผมเชื่อว่าสินค้าเรามีนวัตกรรม เพราะตอนนี้เราก็ทำไปทั้งด้านคน ซึ่งเราก็เติบโตทั้งด้านอาหารเสริมกับเครื่องสำอางในคนอย่างมาก My background is veterinarian, but I also learning PhD for the science for nano encapsulation technology.
We are among a few Thai company that we expect to be over here for in the VIV exhibition, because we want to let every country know that we are among the Thai company, that we are the innovative company. We have innovative products. Like our product this year, we showing the new technology of phytogenic extraction, purification, and nanotechnology with encapsulation technology. This is the new technology that we get the National Innovation Award in the last 2 years from our Thai government, and we got a lot of award from other countries like Taiwan, Geneva, Switzerland, or even Korea. So now we develop for human product and pet product also, like cosmetic or supplement or food. So our product is very developing and very innovative products. Apart from phytogenics, we also have the chelated minerals or organic minerals that we have a huge sale and production for many countries, and we supply not only our local but into international market, and also soybean fermentation, hydrolyzation for the young animal. We also produce like probiotic and enzymes. So our core competence, our Vet Superior Group, is the phytogenic extraction, purification, organic mineral chelation technology, as well as the enzyme and probiotic of fermentation technology. All this technology we already improve and develop for the human product like cosmetic and supplement, and also pet food is huge, it's big market, and we cooperate and we have many partners all over the world. For the exhibition, we expect that we can get more customer and from all over the world. But I'm very appreciate to tell everyone that you are Thai company and this Thai stall, Thai booth, and we hope that a Thai company will be more and more famous in for the animal sector to supply the good indoor product to the world, not only Thailand. This is my expectation. Thank you.